อ๋อ ไต้เท้าฉี
อืม จวนถนองแปดจัดงานเลี้ยง มีแขกเรือเต็มไปหมดอาจมีคนร้ายปะปนเข้าไปล้อมจากลานบ้านเข้าไปในจวน คนที่เหลือไปรักษาการที่ลานด้านนอกให้ดี
แล้วที่นี่ล่ะครับ
ส่วนที่นี่ก็จะรับผิดชอบเองเลยไหม เกิดอะไรขึ้นพวกเจ้ารับผิดชอบไม่ไหว
ครับไต้เท้า ตามเข้ามา
พอสำเร็จแล้วหนีไปทางด้านตะวันตกข้าจะตามไปทางตะวันออก
<laughs> ข้านึกแล้วว่าท่านจะต้องเปลี่ยนความตั้งใจ เป็นเขานั่นเอง
เมื่อหลุย ทำไมเป็นเจ้า
越恨越爱越凌乱，越乱越恨怎割断？反反复复失去所依恋。